หัวขึ้นเรียบร้อยนะหัวขึ้นเรียบร้อย ก็ วันที่4รอสายลมอย่างเดียว แม่งไม่รู้รถไปคว่ำตรงไหนไม่รู้รถส่งสายลมเนี่ย ไอ้แม่ย้อยไปมาที ก็หัวขึ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว วันนี้ทีมงานเยอะหน่อยดู รอบๆนี่รู้จักไหมคนนี้เนี่ย คนนี้รู้จักไหมใครรู้จัก ใครรู้จักบอกผมด้วยเนี่ย ใครรู้จักบอกผมด้วยคนเนี้ย <laughs> ก็ หัวขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดข้างหน้าแล้วก็ตอนนี้เหลือรายการเดียวเลยสายลม หัวขึ้นเรียบร้อยนะฮะรถเดิมเป็นเจ้าอีซูล็อกกี้นะครับอีซูล็อกกี้ เป็น ล็อก175น่าจะใช่มั้งตัวนี้มันยังไม่เป็นจัมโบ้นะเป็น175ยังไม่เป็นจัมโบ้ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันนี่ ออกมา หล่อสวยหรูสบู่นางนวลแล้วเดี๋ยวก็เหลือเดินระบบลมอีกนิดหน่อยนะครับเหลือระบบลมอย่างเดียวแล้วเพลากลางก็ตัดต่อมาเรียบร้อยแล้ว ภายในเช้าที่4ยกหัวก็เมื่อกี้ใช้เวลาอยู่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะฮะก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ งานก็ได้ตามสเปคแน่นอนนะฮะ ดูได้เลย ตามสเปคนะครับญี่ปุ่นมาแบบไหนผมทำไปแบบนั้นนะฮะไม่มีมั่ว นะครับช่างเหล้าขาวอย่างผมไม่ทำแน่นอน นะช่างเหล้าขาวผมไม่ทำนะ ผมต้องรีเจนซี่อย่างเดียว นะฮะก็4ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยว ไล่เก็บระบบด้านหน้านะฮะไล่เก็บระบบด้านหน้าแล้วก็ เดินระบบลม ก็รอสายลมอยู่เนี่ยไม่รู้รถ ส่งของมันไปเล่นหยอดตู้สล็อตตรงไหนหรือเปล่า ไม่รู้มันไปหยอดตู้สล็อตตรงไหนหรือเปล่า แม่งไม่มาทีไอ้แม่ย้อย รออยู่เนี่ย2 วันแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันรถเป็นล็อกกี้นะเดิมเป็นล็อกกี้ทำได้เหมือนกันนะครับใครมีล็อกกี้นะฮะเดี๋ยวผมไล่ให้เลยมิตซูบิชิ ฟูโซ่527ล็อกกี้ KT แล้วก็S18 ซูโม่นะฮะสิงห์ไฮเทคเมกา ทำได้หมดนะครับทำได้หมดรถพวกนี้จะทำได้หมดนะครับก็คัสซีรองรับอยู่แล้วนะฮะคัสซีรองรับอยู่แล้วมันใหญ่อยู่แล้วแต่เราต้องทางนะฮะพวกรถจีนวอลโว่สแกนเนียเบนซ์นี่ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะครับเพราะว่าคัสซีข้างล่างมันจะโค้งขึ้น วอลโว่สแกนเนียไซโนทัคทำได้หมดเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวช่างบอยจัดการให้นะครับก็ทำคลิปไปดูว่าหัวขึ้นเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมารอติดตามชมตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม